องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีร่วมกับเทศบาลตำบลดำเนินสะดวก จัดงานท่องเที่ยววิถีใหม่ไชน่าทาวน์ตลาดน้ำยามเย็นดำเนินสะดวก กระตุ้นเศรษฐกิจและพัฒนาด้านการท่องเที่ยว วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมกับเทศบาลตำบลดำเนินสะดวก จัดงานท่องเที่ยววิถีใหม่ไชน่าทาวน์ตลาดน้ำยามเย็นดำเนินสะดวก เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวตลาดน้ำเหล่าตักลัก โดยในช่วงเช้ามีการจัดกิจกรรมตักบาตรทางน้ำ โดยนายวิวัฒน์นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้ดร.การชาญรังสีวันธนะ นายจตุพรกมลพันทิพย์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ข้าราชการและพนักงานในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมกิจกรรม โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้มีการเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง ตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้า รูป จากวัดโชติทายการาม ที่ล่องเรือมาตามลำคลองมารับบิณฑบาตอยู่ริมสองฝั่งคลอง ซึ่งจะจัดขึ้นในตอนเช้า ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เพื่อเป็นการสืบสาน อนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมของชาวบ้าน สองฝั่งคลองดำเนินสะดวกที่มีมาอย่างยาวนาน และในช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา นายวิวัฒน์นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ท่องเที่ยววิถีใหม่ไชน่าทาวน์ตลาดน้ำยามเย็นดำเนินสะดวก โดยมีนายอุดมเพชรคุด รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นางบุญยิ่งนิติกาญจนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสอง นางปาริกาอภิโชครุ่งเรือง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดำเนินสะดวก พันตำรวจเอกเทิดเกียรติรักพานิชมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดำเนินสะดวก คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และผู้นำท้องถิ่น ร่วมพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่องเที่ยววิถีใหม่ไชน่าทาวน์ ตลาดน้ำยามเย็นดำเนินสะดวกเพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูตลาดน้ำเหล่าตักลักและตลาดน้ำดำเนินสะดวกภายหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย การกระตุ้นเศรษฐกิจและการประชาสัมพันธ์สินค้าของดีจังหวัดราชบุรีให้เป็นที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้น
ตลาดน้ำเหล่าตักลักนะครับ ซึ่งได้ยินชื่อเหล่าตักลัก ผมคิดว่าชื่อเหล่าชื่อนี้เป็นชื่อที่มีเสน่ห์ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรานะชาวอำเภอดำเนินสะดวก นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาล ตำบลดำเนินสะดวกนั้นคิดฟื้นพักฟื้นขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าเราได้รับความร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับ เราก็มีความพร้อมที่จะให้การสนับสนุน นะครับ ผมจึงขอให้ทุกท่านนั้นเชื่อมั่นและมั่นใจว่าการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงรุกนี้ จะเกิดประโยชน์แก่ชุมชนชาวดำเนินสะดวกและจังหวัดราชบุรี
ภายในงานมีกิจกรรมแห่สิงโต กราบสักการะศาลเจ้าตีลิ้วยี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนให้ความนับถือ การออกร้านจำหน่ายอาหารพื้นถิ่น อาหารอร่อย และของดีตลาดน้ำเหล่าตักลัก ขบวนเรือชมการแสดงจินตลีลาไทยจีน รับชมความสวยงามในคลองดำเนินสะดวก
นะครับ แล้วก็ช่วยโปรโมตตลาดน้ำยามเย็นของเราด้วยนะครับ
จนถึงท่าน้ำวัดโชติทายการาม เพื่อชมพลับพลารับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า กราบสักการะหลวงพ่อลพบุรีราเมศ แขวนโคมไฟเต็งลัง เพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลตรุษจีน ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ของกลุ่มแม่บ้านอำเภอดำเนินสะดวก การแสดงสิงโต และการประดับโคมไฟเต็งลังภายในงานแสงสีแห่งคลองดำเนินสะดวก ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก สำหรับงานท่องเที่ยววิถีใหม่ไชน่าทาวน์ตลาดน้ำยามเย็นดำเนินสะดวก ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จะจัดไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยมีกิจกรรมแชะแอนแชร์ ถ่ายรูปบรรยากาศภายในงาน โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ติดแฮชแท็กองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เพื่อลุ้นรับของสมนาคุณ เป็นของรางวัลจากบ้านไม้แก้วรีสอร์ทจำนวน ห้า รางวัล และรางวัลปลอบใจเป็นพวงกุญแจจำนวน สิบ รางวัล โดยท่านสามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม จนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี